สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ก็กลับมาพบกับช่อง Patlom Channel อีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้น่าจะเป็นคลิปที่หลาย ๆ คนอยากจะติดตามใช่ไหมเพราะว่ามันคือ SAT First Meet รุ่นนี้นะคะคอนนี้ยังไม่แน่ใจว่าจะทำขายหรือเปล่าคนอื่นนะ แต่ว่าน้องๆทุกคนที่เป็นสมาชิกเสาร์อาทิตย์ได้ใส่แน่นอนแต่ว่าตอนนี้ข้างในน้องอยู่กันเต็มเลยยังมาไม่ครบแต่เดี๋ยวมีกิจกรรมให้น้องเล่นนะคะ นั่นก็คือการละลายพฤติกรรมเนาะเพราะว่าแต่ละคนมาแล้วอาจจะแบบยังเขินๆกัน ก็เดี๋ยวเราตามไปดูกันนะคะ ว่ามีใครมาบ้าง ซึ่งถ้าน้องคนไหนที่ไม่อยากจะให้เปิดหน้าเนี่ยพัดก็จะเบลอให้ แต่ว่าถ้าคนไหนที่โอเคก็ติดตามกันเองเนาะพูดเลยว่าหนุ่มสาวที่สาวสาวที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ อันดับแรกเราไปให้น้องจับฉลากสีกันดีกว่า ฮาบุ้ง เดี๋ยวเราเบลอร์ให้นะคะ เราจะเอารูปช้างมาแปะ คือบุ้งเนี่ยเป็นกรรมการกับพัดดังนั้นไม่ต้องจับน้องเอิร์ธจับสีเลย ไม่ให้มอง เอ๊น้องเอิร์ธได้สีฟ้ามา
อันนี้มีแบบหัวหน้าทีมเลยครับ
ใช่เดี๋ยวหักหัวหน้าทีมให้ อ่า
โอ้สนุกเลย
อ่ายังไม่มีใครได้สีซ้ำกันเลย
โอ้โห อะไรเนี่ย
คนนี้คือใครนะ
แฟนแฟน
อ๋อโอเคอ่ะหนูเล่นด้วยได้เนาะ เอออยู่กับพี่ชี เราคือ support support ตัวนิดเดียว
ตัวเล็ก
เออ support ได้สีม่วงมูสาหนูมูสาป่วยมูสาเมารถ อ่ะมูสาได้สีชมพูพี่เกดพี่เกด พังถุงพังหมดแล้ว เกดเกดมันจะพังจริงมันจะพังจริงเออ
โอ้อยู่กับมูสา
โอเคครับ ตอนนี้น้องมาครบแล้วนะเดี๋ยวเราจะมาแบ่งสีกันขาดพี่ตองวิฟพี่สาววิฟซึ่งเราต้องเริ่มแล้วล่ะ ตอนนี้สีชมพูอ่ะจะมีพี่เกดเป็นหัวนะ อีกสี่หัวนั่นได้แก่ พี่เอิร์ธพี่อาร์มเฮียแล้วก็พี่นมมาจับสีเลยครับว่าใครจะได้เป็นหัวสีไหน
เอง
มีด้วย
โอ้
เออเฮียได้สีเหลืองพี่อาร์ม เออสีฟ้าอยู่ไหนฝั่งนู้น
ไม่เดี๋ยวนะเหมือน
พี่นมพี่นมพี่นม
ไอ้เหี้ยตามสีเสื้อว่ะ
เอาพี่เอาสีม่วง
ไอ้เหี้ยตามสีเสื้อจริง
โอเค
แกรางวัลที่หนึ่งเลยได้ปะ
เอ้จะได้เลยว่างั้น ทีนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มทีละสี แนะนำตัวจะได้รู้ด้วยว่าสีไหนมีสมาชิกเป็นใครบ้าง เอาเป็นชื่อ ไอ ซี โอ ซี เริ่มจากสีฟ้าเลยครับคนแรก
สวัสดีครับ ผม ไอ ซี กูต้า โอ ซี ตา
สวัสดีครับ ผมชื่ออาร์มครับ ไอ ซี ก็อาร์ม โอ ซี ก็อาร์มโอเคนะ
สวัสดีครับ ไอ ซี โอ ซี Earth ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อชื่อเกมครับ ไอ ซี ชื่อเอกครับ
สวัสดีครับ ไอ ซี ชื่อลุคครับ โอ ซี ชื่อดินครับ
ไอ ซี ชื่อซัพพอร์ตค่ะ โอ ซี ชื่อออมค่ะ
ครับ ไอ ซี ชื่อเบนเฮ้ย ไอ ซี ชื่อกิตเตอร์ครับ โอ ซี ชื่อเบนครับ
ครับ ไอ ซี ชื่อติ๊กเกอร์ครับ โอ ซี ชื่อนาย
ชื่อเยิร์ดครับ โอ ซี ชื่ออาร์มครับ
ไอ ซี ชื่อส้มส้มครับ โอ ซี ชื่อมินเอ้า มึงไม่บอกให้กูบอกว่า โอ ซี อะไรหรอ
ไอ ซี ชื่อเลโอครับ โอ ซี ชื่อปื้มครับ
สวัสดีครับ ชื่อนมนะครับ ชื่อนมครับเป็นหัวสีส้มนะครับ โอ ซี ชื่อไอครับ ยินดีได้รู้จักนะครับ
ชื่อแก๊ปครับ โอ ซี ก็ชื่อแก๊ป ไอ ซี ก็แก๊ปครับ
ไอ ซี ชื่อพิชิต โอ ซี ชื่อทัศน์นะครับ เอ เค จุ๊บเหม่งมีอะไรครับ
เหม่ง
ไอ ซี ชื่อไอ โอ ซี ชื่อไอแค่นั้นเอง
ไอ ซี คืออะไร ไอ ซี ไม่มีค่ะ โอ ซี ชื่อไอ
ไอ ซี ไม่มีค่ะ โอ ซี ชื่อฝ้าย
ไอติมครับ เอ้ย เจ๊มาม่ากับเฮียมาครับ
ไอ ซี ชื่อจีนครับ โอ ซี ชื่อตอมครับ สวัสดีครับ ไอ ซี นักเก็ตครับ โอ ซี อาร์ตครับ
แฟนนะแฟนชื่ออะไร
แฟนชื่อปางครับ พ่อแม่อะไรอ่ะ
ไอ ซี ซีเปียค่ะ
ซีเปีย
ค่ะ
โอ ซี ชื่อนุบนิบครับ ไอ ซี ชื่อวินนะ
ไอ ซี ยอดครับ โอ ซี ออฟครับ ไอ ซี ชื่อจินครับ โอ ซี ชื่อโด่งครับ สวัสดีครับ ไอ ซี บี ครับ โอ ซี กายครับ
แฟนมาแท้ FiveM ด้วยแล้วก็เสาร์อาทิตย์ด้วย เราจะดูว่าเราจำกันได้หรือเปล่า เราจำเมืองได้หรือเปล่า หัวหน้าทีมมาข้างหน้าเลยครับ หัวหน้าทีมมาโอน้อยออกหาตำแหน่งหาตำแหน่งที่หนึ่งสองสามว่าใครจะเริ่มก่อนออกที่หนึ่งแล้วก็ไล่ไปหนึ่งสองโอน้อย
ว้าวอายัง
โอเคยังยังใช่ไหม
น้อยออก
โอ
น้อย
ออกอ๋ออันนี้คือออก
อะไร
อ่ะจบชนะคนแรก แพ้คนที่สองอ่ะเฮียที่หนึ่งสีชมพูที่สองอ่ะออกน้อยออก
ว้า
สามชนะสี่ชนะสี่
เคยเล่นปะเนี่ย
เฮียคนที่ห้า
มีโรงเรียนสอนโอน้อยออกหรือเปล่า
วิธีการเล่นนะคะจะมีคำทั้งภาพในนี้มีทั้งหมดสิบภาพ ให้เวลาสามสิบวิ แล้วก็ตอบได้กี่ภาพก็ได้คะแนน
ตอบให้ใกล้เคียงที่สุด
เอาใหม่ๆให้สี่สิบวิสี่สิบวิเพราะว่ามันมีสถานที่ด้วย พร้อมนะหนึ่งสองเริ่ม
น้ำหนักชื่อโม
เฮ้ย
เดี๋ยวมันเน็ต
ไอ้ปั๊มลองปั๊มโพลวมปั๊มโพลวมปั๊มโพลวมไอ้นนท์ ไอ้โอ
สามสองไม่ใช่
หนึ่งกดแล้ว
ของสีชมพูเอาเบอร์ไหนครับ
เอาหนึ่งดิเราจะที่หนึ่งอ่ะ
หนึ่งสองเริ่ม
ไววูดเขาไววูด
แดง
สายแดงสายแดง
ที่แตกโกงหาร้าน
สเตเดียม
สามล้านสามล้าน
สเตเดียม
สเตเดียมสเตเดียม
อ่าคาสิโน
สิบวิสิบวิ
ที่อะไรวะเนี่ย
สนามเด็กเล่นตรงบ้านเสาที่เก่าอ่ะ
ใช่ใช่ใช่เออ
อันนี้ผมเองพี่
เฮ้ยเต็มสี่ใบอ่ะสี่ห้าใบ
สีส้มเบอร์อะไรเหลือสองสี่ห้า
เอาสองครับสอง
สีส้มมีกี่คนสามคนเหรอ
สี่ครับไอริโออยู่ไหนอะหลังเนี่ย
หนึ่งสองเริ่ม
ไอ้มันนี่
อ่า
ทะเลสาบกลางเมืองสาราจีนอุโมงค์ตรงนี้สเตเดียมที่พาวรถ
แพ้แล้วแพ้แล้ว
ที่พาวรถ
อันนี้มันแม็ก
ใช่
ไม่อีกฝั่งนึง
อ่าค่ะ
ที่
ข้ามเชี่ยอะไรก็พูดถูกแล้วเนี่ย stop stop ก่อน stop ก่อน
อะไรวะ
อันนี้ไม่ใช่ที่อันนี้ไม่ใช่ที่
ไม่ข้างที่พาวรถไงที่พาวรถไอ้เหี้ยก็ไม่ข้างที่พาวรถ
ก็คุณต้องตอบว่าร้านค้าเมกามอย
มึงบอกว่าแมคโครแมคโครสีฟ้าโกงอ่ะ
ของเรามีแต่ข้าง
ไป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 น้องไม่ร้องน้องไม่ร้อง
พร้อมนะ
พร้อม
หนึ่งสองเริ่ม
ไอ้ตองสนามบอลข้าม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 เจ๊ไข่ตุ๋น
เจ๊ไข่
สนามบินล่างสนามบินล่างสนามบินล่างเออหน้าเวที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 เออสะพานสามล้านสะพานสามล้านอันนี้ใครวะปี๊บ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 หน้าเวทีเข้าหน้าเวทีไอ้พิชิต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 ไอ้กระดาษสีกระดาษสีบอลบอล
เล่นให้มีมาเล่น
อะไรอ่ะเฮ้ยเราเหลือลูกเดียวเว้ยไอ้เหี้ยเกือบเต็มแน่กูว่ากูกินกูเกือบเต็ม
ไอ้เหี้ยทีนี้แอดมินไอ้สัตว์ไปทีมกูไอ้เหี้ยทีมด็อกเตอร์ไอ้สัตว์ทีมด็อกเตอร์ใส่แว่นหมด
หนึ่งสองเริ่ม
พี่อาร์ม อูลุงไก่
ไก่เก่าครับ
สุสาน
มันใจเค
เออเอาอย่าช้าดิเฮ้ยอย่าช้า
สเตเดียม
ครับ
ท่าเรือ
ล่างล่างไอ้จี๊ด
ไอ้จี๊ดสนามม้าสามบินล่าง
ทำ quest อีกแล้วเนี่ยเนี่ยทำพีซีครับพีซี
เออกูต้า
ไม่ใช่
พี่หล่อ
ไม่ใช่
แล้วยากแล้วข้ามข้ามก่อน
เวทีแลบ
แลบไอ้ที่นี่ใครวะ
มาที่มา
ไม่ใช่
ไอ้ลุกป่ะเฮียเหรอ
เฮีย
ไม่เฮียมีมีตรงนี้ที่ไหนอะเฮียไม่มีเขา
ไม่ใช่
กูต้าครับโอ้เต็มเต็มเต็ม
เอองั้นขอเบรกนับคะแนนแป๊บนึงมีหมวดทั้งหมดนะครับมีกีฬามีเพลงมีอาหารมีจังหวัดแล้วก็มีซูเปอร์มาร์เก็ต
หนึ่งนาทีนะหนึ่งสองสาม
เริ่ม
วิ่งกีฬาเออเก่งจังวะว่ายน้ำเฮ้ย
ช้า
บาสเกสบอลมวยปั้มเออวอลเลย์แบดมินตัน
ไม่ไม่ไม่
ฟันดาบคาราเต้ยูโดเออเทควันโด
ไม่ไม่
จีน
จีนจีนหน่อย
เออ
มาทาดอ
ฮอกกี้
เออเก่งจังวะ
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยน
หมดแล้ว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 
เวลาแล้วสีชมพูนะมี
อะไรเรียนแต่กีฬากีฬา
ว่า
มีผมมีสิทธิ์เลือกไหมครับ
พร้อมนะ
ไอ้นี่หมดกีฬานะ
หนึ่งสองสาม
ไอ้เงี้ย
จับทุ่มอ่ะมวยปั้ม
อ่าสามลุกเฮ้ยเงี้ย
หมดแล้ว
หมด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 
มีเพลงอาหารจังหวัดซูเปอร์มาร์เก็ต
ซุปเปอร์มาร์เก็ต
อันนี้พี่ฟางแฟนพี่เกดนะครับเป็นเป็นบุคคลที่ไม่เคยเจอแต่ได้ยินชื่อทุกวัน
ไม่มี ไอ ซี แต่รู้ตลอด
เริ่มยังหนึ่งสองสาม
เปิดเพื่อนเปิดเพื่อนเปิดเพื่อน เปิดเพื่อนเข้าเก็บกุ้งไปเลย อันนี้ ตัว โบแก่ ไม่ใช่เป็นเป็นรถเข็นเลยเป็นโต๊ะ
ไอ้แก่ทีมไหนแก่
น้ำเหลือง
ระเบิดระเบิด
เหลือสิบวิ
ระเบิดระเบิดเป็น ไม่
หมดแล้วหมดแล้ว
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้วะ
ไอ้นี่คนไทยไอ้นี่คนไทยให้คนลาวมาไหม ให้คนลาวมาไหมมันจะรู้เรื่องเหรอวะ
ส้มเหลืองเป่ายิงฉุบ
หนึ่งสองสามเจ๊ไฝ
ไข่เจียว
เละแซ่บแซ่บมีเส้นเส้นเฮียเฮียเฮีย
ไอติม
เป็นเส้นของฝรั่ง
ปาเกตตี้
กินตอนเช้ากินกับข้าวเหนียว
อ่าลูกโป่งไม่ใช่
เอาเอาลงกระทะลงลงน้ำมัน
ไข่เจียว เจียวหมูทอด
ของกินประจำบ้านเลย
เออของกิน
สิบวิสิบวิ
มาม่า
ตามตาม
ผัดกะเพรา
หมดแล้ว
เอาพร้อมนะหนึ่งสองสาม
ตกน้ำตก
ก๋วยเตี๋ยว
ข้ามนะส้มตำ
เป็นเนื้อสัตว์
อีสานอีสาน
คอหมูย่างเป็นเส้นเป็นเส้นมีเนื้อมาม่า
ทีมไหนแก
สีเหลืองสีเหลืองมีน้ำราดมีน้ำราดขาหมดขาหมด
เจเจ
สุกี้
ไม่เปียก
ไม่เปียกสุกี้แห้ง
ป๊อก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 
สองสายจุ๊
ทีมไหนแก
เจ๊ไฝอะไร ไข่เจียว ไก่ย่างคนอีสานคนอีสานคนอีสาน
พูดกับคนอีสาน
น้ำตกหมูอย่างนึงเอ่อ
ไม่ตอบแล้วเหรอ
อะไรวะ
เจ๊ครับบล็อกนี้ออกเมื่อไหร่ครับ เจ๊ใหม่เขาปิดร้านแน่
ที่สามที่สามได้แก่สีเหลือง
เฮ้ย
ไปก่อนเลยไปก่อนเลยที่สาม
เฮ้ยเราที่สามเว้ย
สวยเฮีย
เราที่สาม
เจ๋งแจ๋ว
สีเหลือง ด้วยนะคะ
ไอ้นี่ที่สามแล้วเนี่ยไอ้นี่ที่สามแล้วเนี่ย
ที่สองสีชมพู
ใครจะกินก็กินกูไม่กินละหนึ่ง
โอเค
สุดท้ายสีที่ชนะ
สีม่วง
สีม่วงค่ะ
แชมเปญ
แชมเปญมาให้สองขวดแชมเปญไม่จบแค่นั้นที่เราบอกว่าเราจะไม่ให้กลับบ้านมือเปล่า เจ๊ซื้อรางวัลมาเพิ่มให้ เอ็กท็อปเอ็กท็อป อันนี้ไอศครีมดิโอสนับสนุนนะคะ
ครับผม
เดียว
จบไปแล้วค่ะทุกคนกับ meeting เสาร์อาทิตย์นะคะ ที่เหลือก็จะให้น้อง enjoy กัน เราก็จะไป enjoy กับน้องด้วยยังไม่ได้กินข้าวหิวข้าวมาก ปิดคลิปแค่นี้เนาะเพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คงประมาณนี้
เออ
ใช่ ยังไงก็ฝากติดตามเสาร์อาทิตย์ด้วยนะคะ
ก็เป็นเกมสนุกสนุก
ใช่ จริงๆ จี ที เอ ไฟว์ เอ็ม เนี่ยมันมีอะไรให้ค้นหาอีกเยอะเลยนะคะ แล้วก็อย่างสังคมที่อยู่ตรงนี้ก็เป็นเพื่อนจากในเกมแหละ แต่ว่าก็ถือว่ามาเจอกันน้องๆทุกคนน่ารักมาก แล้วก็ได้มิตรภาพที่ดีเพิ่มขึ้นอีกนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามแก๊งเสาร์อาทิตย์กันด้วยนะคะทุกคน แล้วก็ถ้าเกิดรอบหน้าพัชจะพาไปไหนก็เดี๋ยวติดตามกันนะคะ บ๊ายบาย